สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจำกันได้ไหมคะว่าคนนี้ชื่ออะไรเอ่ยวันนี้นะคะน้องเบิร์ตของเรา
ครับผม
ก็มาติดตามผลหลังจากที่ทำไปหนึ่งสัปดาห์วันนี้แผลก็แห้งสนิท
แห้งสนิทแล้วครับ
สวยงามแผลเล็กมาก
เล็กมากครับรูนิดเดียว
รอย รูนิดเดียวแล้วก็
ครับผม
กี่วันคะที่แผลแห้งสนิทเลยวันหรือสองวัน
อาทิตย์ ประมาณสามวันครับ
ประมาณสามวันก็คือแห้งสนิทแล้ว
ครับผม
ส่วนรอยช้ำเนี่ยน้อยมากแทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะแต่ว่าบอกว่าวันนี้ยังก่อนเดี๋ยวหมอเดี๋ยวสาวๆจะรู้ว่าพุงยังมีน้ำเกลืออยู่ขอรอโชว์สักประมาณสองสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนที่จะเข้าที่เต็มที่อ่ะเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่าหลังจากที่วันนั้นเราเดินหมุนตัวโชว์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมกลับบ้านไปคือขับรถเองหรือเปล่า
ครับผม หนึ่งเดือน ขับรถได้ครับ ปกติทำงานได้ปกติครับ ก็รู้สึกตัวเบาขึ้นครับ
อ่า ตัวเบาตัวเบาขึ้นแล้วเนาะ
ครับผม
ก็คือยังทำงานได้ปกติเลยไม่ได้พักงานไม่ได้ลางาน
ปกติเลยครับ ครับผม ครับผม
อ่าเพราะว่าหลายๆคนจะถามว่าแบบหมอเวลาที่ทำไปเสร็จแล้วเนี่ยต้องลางานไหม
เจ็บไหม ลางานไหม
ใช้ชีวิตได้ปกติเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องเบิร์ดช่วยเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยสิ
ครับผม ครับ ก็กลับบ้านไปก็ใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติ ทำงานได้ปกติ ไม่ต้องขาดงานครับ โอเคครับ
ขนาดเป็นผู้ชาย
ครับผม
อ่า
ลองดูได้ครับ
ลองดูได้ค่ะก็เดี๋ยวน้องเบิร์ดบอกว่าอีกประมาณต่อหนึ่งเดือนคือตอนนี้ทำไปครบหนึ่งสัปดาห์แล้วซึ่งจริงๆเนี่ยมันยังบวมน้ำเกลืออยู่นิดหน่อยหรือว่าบวมยาชาอยู่นิดหน่อยน้องบอกว่าขอโชว์ท้องแฟบๆตอนประมาณหนึ่งเดือนเดี๋ยวเราจะมาให้ดูผลอีกหนึ่งเดือนนะคะมีอะไรฝากบอกเพื่อนๆไหมเกี่ยวกับที่นี่
หนึ่งเดือน ก็อยากให้เพื่อนๆมาลองทำดูครับ เกี่ยวกับที่นี่คุณหมอลูกหนูครับ
ทำไมคุณหมอลูกหนูทำไม
นะทำดีมากเลยครับ ทำให้
<laughs>
พุงพุงยุบครับ
แล้วก็อย่าลืมมาอวดกันเนาะว่าหนึ่งเดือนเป็นยังไง
ครับผมครับรออีกหนึ่งเดือนครับเพื่อน
ค่ะก็ยังไงก็ลองมาติดตามคลิปน้องเบิร์ดด้วยนะคะอีกหนึ่งเดือนนะคะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ๆครับผมครับ ครับผมครับสวัสดีครับ